วันนี้ไม่ได้มาเข้าครัว แต่จะพาทุกคนมาถ่ายรูปกับน้องห่านที่นี่เลยค่ะอัลปาก้าฮิลสวนผึ้งราชบุรี แต่ก่อนจะไปเล่นกับน้องห่านนะคะ ที่นี่เขายังมีสัตว์อื่น ๆ ให้เล่นและสัมผัสอย่างใกล้ชิดอีกด้วย อย่างเช่นน้องแพะตัวนี้เราสามารถอุ้มและสัมผัสได้เลย ที่นี่มีสัตว์หลากหลายชนิดมาก และเราสามารถสัมผัสได้จริง ๆ น้องอัลปาก้าก็น่ารักมาก และโซนนี้เป็นอีกโซนหนึ่งที่ทรายชอบมากๆเลย นั่นก็คือโซนนกนั่นเอง มันมีความน่ารักและความกวนอยู่ในกรงนี้ค่ะทุกคน อย่างเนี้ยแย่งกันจิกจุกหมวกอยู่อย่างเงี้ยไม่ไปไหนเลย บางทีก็มาทะเลาะกันบนมือเราด้วย ต้องบอกว่าสัตว์ของทุกตัวที่นี่ก็น่ารักมากจริง ๆ และแล้วเราก็มาถึงโซนสุดท้ายที่เรามาถ่ายรูปกับน้องห่านแล้วค่ะ ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลย โซนนี้จะมีเจ้าหน้าที่ต้อนห่านแบบนี้นะคะ ให้เราถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆเลย แล้วก็มีให้อาหารน้องห่านด้วย มาที่นี่นอกจากได้รูปเพียบยังได้สัมผัสสัตว์เยอะมาก ประทับใจสุดๆไปเลย